ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพ หมัวเทียนจี บทที่ 1211 น้ำเต้าสีดำ ที่แท้คือสหายนักพรตเยี่ยน เชิญเข้ามาเถิด เมื่อครู่นี้ข้าบำเพ็ญเพียรอยู่ในห้องลับ จึงไม่ได้สังเกตเห็นยันสื่อสาร หลิ่วหมิงกล่าวด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ผู้เกรงใจไปแล้ว ข้าได้ยินจากศิษย์หลานจงว่าท่านกลับมาแล้ว ดังนั้นจึงได้มาเยี่ยมเยียน เมื่อบุรุษชราแซ่เยี่ยนเห็นหลิ่วหมิง ก็มีท่าทางโล่งใจ ตอนนี้หลิ่วหมิงมีความสำคัญสูงสุดต่อนิกายปีศาจ ต้องไม่ให้มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด บุรุษชราแซ่เยี่ยนปรารถนาให้หลิ่วหมิงปิดด่านอยู่ในนิกายปีศาจเป็นเวลาหลายพันปี และไม่จากไปตลอดกาลได้ยิ่งดี แต่เห็นได้ชัดว่าเรื่องนี้คงเป็นไปไม่ได้ แน่นอนว่าหลิ่วหมิงย่อมมองความคิดของบุรุษชราแซ่เยี่ยนออกอย่างปรุโปร่งทว่าน่าเสียดายที่ตนเองไม่คิดเสียเวลาอยู่ในน่านน้ำทะเลชางไห่อีกต่อไป สหายท่านนั่งลงก่อนเถิดหลิ่วหมิงผายมือไปยังที่นั่งในห้องโถง แล้วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเป็นกันเอง บุรุษชราแซ่เยี่ยนกล่าวขอบคุณคำหนึ่ง แล้วนั่งลงที่ด้านข้าง สงครามสิ้นสุดลงไปหลายวันแล้ว สถานการณ์โดยรวมของน่านน้ำทะเลชางไห่ในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างหลิ่วหมิงสอบถามออกไปประโยคหนึ่ง ข้ากำลังจะบอกเรื่องนี้แก่ผู้อาวุโสหลิ่วอยู่พอดี เมื่อได้ยินเช่นนี้ บุรุษชราแซ่เยี่ยนก็รีบเอ่ยขึ้น จากนั้นจึงบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุด ออกมาอย่างยืดยาวต่อหลิ่วหมิง โดยกล่าวว่าหลังจากที่กองกำลังของพระราชวังจักรพรรดิแห่งท้องทะเลถูกกวาดล้างไปแล้ว ภายในเวลาไม่ถึง10 วัน ดินแดนของน่านน้ำทะเลชางไห่ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อย่างพลิกฟ้าคว่ำดิน อันดับแรก เผ่าเกล็ดทอง ซึ่งครั้งหนึ่งเคยอวดอ้างตัวเองว่าเป็นเผ่าราชวงศ์ชางไห่ได้เริ่มเคลื่อนไหวก่อน โดยได้เข้ายึดครองเกาะรอบทะเลชางไห่ที่เคยเป็นของตนเองกลับคืนมา ส่วนเผ่าทะเลใหญ่อื่นๆอีกหลายเผ่า ต่างก็มีความเคลื่อนไหวเช่นกัน แม้ว่าในช่วง100 ปีมานี้ เผ่าทะเลใหญ่ดั้งเดิมทั้ง10เผ่าในทะเลชางไห่จะถูกพระราชวังจักรพรรดิแห่งท้องทะเลปราบปรามและกดขี่ข่มเหงอย่างโหดร้าย แต่ทั้งหมดก็ยังคงรักษาความแข็งแกร่งของตนเองไว้ได้มากพอสมควร จึงไม่ควรประเมินต่ำเกินไป แน่นอนว่าเป็นเพราะการดำรงอยู่ของหลิ่วหมิง จึงไม่มีกองกำลังใดตาบอด กล้ามายั่วยุเผ่ามนุษย์ในแผ่นดินวินชวน บรรดาสำนักนิกายใหญ่ของวินชวน แน่นอนว่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเช่นกัน ฉวยโอกาสจากความวุ่นวายในเวลานี้ แต่ละนิกายจึงส่งกำลังคนไปยึดครองเกาะหลายแห่งที่อยู่ใกล้กับแผ่นดินวินชวนเอาไว้เช่นกัน นิกายปีศาจในฐานะที่เป็นนิกายที่ทรงอำนาจบารมีมากที่สุดในขณะนี้ ก็ได้เข้ายึดครองเกาะ3แห่งที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ที่สุด ตอนนี้ประมุขนิกายห่วงสือและอาจารย์วิญญาณอีกหลายคนได้นำศิษย์ของนิกายปีศาจบางส่วนไปประจำการบนเกาะเหล่านั้นเพื่อเตรียมจัดตั้งสาขาที่นั่น นอกจากนี้เผ่าทะเลทั้งหลายของชางไห่ยังได้ริเริ่มส่งผู้คนไปติดต่อกับพันธมิตรหวินชวน โดยจัดส่งวัตถุดิบและสิ่งของต่างๆมาให้เป็นจำนวนมาก และเสนอให้มีการลงนามในสนธิสัญญาสงบศึกระหว่างกัน หลังจากได้ยินเช่นนี้หลิ่วหมิงก็พยักหน้าโดยไม่ได้โต้แย้งแต่อย่างใด สถานการณ์เหล่านี้ล้วนเป็นไปตามที่คาดการไว้ ด้วยเหตุนี้นิกายปีศาจน่าจะค่อยๆมั่นคงและเจริญรุ่งเรืองขึ้นทีละน้อยหลังจากผ่านการฟูมฟักอีกสักหลายสิบปีประกอบกับทรัพยากรต่างๆที่ตนเองมอบให้ความเจริญรุ่งเรืองของนิกายก็เป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นแล้วจริงสิเกือบลืมเรื่องนี้ไปแล้วหลิ่วหมิงคล้ายกับนึกเรื่องอันใดขึ้นมาได้กระทันหันจึงเอ่ยขัดจังหวะการสนทนาของบุรุษชราแซ่เยี่ยนจากนั้นก็พลิกมือหยิบแหวนเก็บของวงหนึ่งออกมายื่นส่งให้บุรุษชราแซ่เยี่ยนจากนั้นก็เอ่ยขึ้นนี่คือทรัพยากรการบำเพ็ญเพียรบางส่วนของพระราชวังจักรพรรดิแห่งท้องทะเลที่ข้าให้คนฉวยโอกาสเก็บรวบรวมมาตอนที่ข้ากำลังต่อสู้กับจักรพรรดิปีศาจทะเลท่านนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเหมาะสมเถิดเมื่อได้ยินเช่นนี้บุรุษชราแซ่เยี่ยนก็รู้สึกตกตะลึงคาดไม่ถึงหลังจากแผ่ปราณรับรู้เข้าไปสำรวจในแหวนเก็บของเที่ยวหนึ่งแล้วพลันเผยสีหน้าปีติยินดีออกมาแม้คุณภาพของทรัพยากรการบำเพ็ญเพียรทั้งหลายในแหวนเก็บของจะเทียบไม่ได้กับสิ่งของที่หลิ่วหมิงเคยให้ไว้ก่อนหน้านี้แต่กลับมีปริมาณมากกว่าอย่างมากทั้งยังเหมาะสมกับสถานการณ์ในตอนนี้ของนิกายปีศาจมากกว่าอีกด้วยถึงอย่างไรระดับการบำเพ็ญเพียรของผู้บำเพ็ญเซียนในนิกายปีศาจขณะนี้ส่วนใหญ่อยู่ในระดับสิทธิวิญญาณและระดับของเหลวเท่านั้นด้วยสิ่งของเหล่านี้ขอเพียงให้เวลาสัก10 หรือ 20 ปีบุรุษชราแซ่เยี่ยนมั่นใจว่าจะสามารถเพิ่มจำนวนอาจารย์วิญญาณให้กับนิกายปีศาจได้มากกว่า2 เท่าอย่างแน่นอนผู้อาวุโสหลิวไม่ต้องกังวลข้าจะใช้ทรัพยากรเหล่านี้อย่างเหมาะสมไม่ให้ผิดต่อความคาดหวังอันยิ่งใหญ่ของท่านอย่างแน่นอนบุรุษชราแซ่เยี่ยนให้คำมั่นสัญญาพร้อมกับตบหน้าอกของตนเองข้ายอมเชื่อมั่นในความสามารถของสหายนักพรตเยี่ยนอยู่แล้วเอาล่ะข้ายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องการบอกกล่าวกับท่านสักหน่อยตอนนี้ที่น่านน้ำทะเลชางไห่ได้สงบลงแล้ววิกฤตของแผ่นดินวินชวนก็ได้รับการแก้ไขแล้วจากนี้ไปข้าจะไม่ใช้เวลาอยู่ที่นี่นานนักและจะหาทางกลับไปยังแผ่นดินจงเทียนโดยเร็วที่สุด อันใดนะผู้อาวุโสหลิวต้องการกลับไปแล้วเมื่อบุรุษชราแซ่เยี่ยนได้ยินดังนี้ก็ตกใจเป็นอย่างยิ่งรีบลุกขึ้นยืนและอ้าปากคล้ายต้องการกล่าวอันใดบางอย่างทว่าเมื่อสัมผัสได้ถึงแววตาเรียบเฉยของหลิ่วหมิงสุดท้ายก็ไม่ได้เอ่ยอันใดออกมาบุรุษชราแซ่เยี่ยนมีความกังวลถึงเรื่องนี้มาโดยตลอดทว่าเมื่อหลิ่วหมิงต้องการจากไปจริงๆตนเองกลับไม่มีเหตุผลใดที่จะรั้งหลิ่วหมิงเอาไว้ได้พี่เยี่ยนวางใจข้าเพียงบอกกล่าวเรื่องนี้ให้ท่านรู้ล่วงหน้าเท่านั้นถึงอย่างไรระยะทางระหว่างน่านน้ำทะเลชางไห่และแผ่นดินจงเทียนนั้นก็อยู่ห่างไกลกันเกินไปตอนนี้ข้ายังไม่สามารถพบวิธีเดินทางกลับไปได้ดังนั้นน่าจะอยู่ที่นิกายปีศาจชั่วระยะเวลาหนึ่งนอกจากนี้ก่อนที่ข้าจะจากไปย่อมต้องเตรียมการต่างๆเอาไว้ให้เรียบร้อยเพื่อให้มั่นใจถึงความเจริญรุ่งเรืองของนิกายปีศาจหลิ่วหมิงกล่าวอธิบายเพิ่มเติมหากเป็นเช่นนี้แล้วก็ย่อมดียิ่งต้องขอบคุณผู้อาวุโสหลิ่วที่ช่วยเป็นธุระให้อีกแล้วเมื่อบุรุษชราแซ่เยี่ยนได้ยินเช่นนี้ก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งใจและรีบประสานมือขอบคุณหลิ่วหมิงเรื่องที่ต้องเกิดสุดท้ายก็ต้องเกิดขึ้นอยู่ดีการได้รับความช่วยเหลืออย่างมากมายจากหลิ่วหมิงถือเป็นโชคดีอย่างใหญ่หลวงของนิกายปีศาจแล้วหากเรียกร้องมากเกินไปเกรงว่าจะกระตุ้นความไม่พอใจของหลิ่วหมิงขึ้นมาแทน จริงสิ ครั้งสุดท้ายที่พวกเราพบกันข้ารู้สึกว่าศพเงินบินของสหายนักพรตเยี่ยนดูเหมือนจะค่อนข้างยากแก่การควบคุมอยู่บ้าง ไม่รู้ว่าข้ารู้สึกไปเองหรือไม่หลิ่วหมิงยิ้มเล็กน้อยพลันเปลี่ยนเรื่องสนทนาอย่างกระทันหัน สายตาของผู้อาวุโสหลิ่วราวกับคบเพลิง เรื่องเป็นเช่นนี้ ระดับการบำเพ็ญเพียรของศพเงินตนนั้น ได้ก้าวหน้าไปอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แม้ในเวลาปกติมันยังอยู่ในการควบคุม ทว่ายิ่งมาก็ยิ่งควบคุมได้ยากขึ้นเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าท่านมีคำแนะนำใดหรือไม่ ตอนแรกบุรุษชราแซ่เยี่ยนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย แต่ในเวลาต่อมาก็เอ่ยถามด้วยความดีใจ แม้ข้าไม่ได้ฝึกฝนวิชาการหลอมศพเป็นหลัก ทว่าก่อนหน้านี้เคยอ่านตำราโบราณที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ในหอตำราของนิกายยอดบริสุทธิ์มาบ้าง ในตำราเหล่านั้นมีวิชาลับชนิดหนึ่งชื่อว่ากับดักล้อมใจ ซึ่งสามารถเสริมสร้างการควบคุมการหลอมศพได้ หากสหายท่านเชื่อมั่นในตัวข้า ก็ให้มอบศพเงินบินตนนั้นให้ข้าชั่วคราว หลิ่วหมิงเอ่ยขึ้นช้าๆ ตอนนั้นเพื่อหลอมศพปีศาจระดับดาราพยากรณ์ที่ตนเองได้รับมาจากซากโบราณในทุ่งหญ้ามาสวรรค์ให้สำเร็จ หลิ่วหมิงไม่รู้ว่าอ่านตำราไปมากน้อยเท่าใด น่าเสียดายที่ศพปีศาจตนนั้นถูกชิงหลิงเอาไป จนถึงตอนนี้เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาคราใด หลิ่วหมิงยังคงรู้สึกปวดใจอยู่ไม่น้อย คำพูดนี้จริงหรือ เช่นนั้นก็ขอรบกวนผู้อาวุโสหลิ่วแล้ว บุรุษชราแซ่เยี่ยนรู้สึกยินดีอย่างยิ่ง รีบหยิบน้ำเต้าสีดำขนาดเท่าฝ่ามือลูกหนึ่ง และป้ายคำสั่งกระดูกขาวชิ้นหนึ่งออกมาจากหน้าอก แล้วยื่นส่งให้หลิ่วหมิง หลิ่วหมิงรับของมา แววตาพลันเป็นประกาย พลางชำเลืองมองถุงหล่อเลี้ยงวิญญาณที่เอวแวบหนึ่ง จากนั้นก็กวาดตามองป้ายกระดูกขาวคราหนึ่ง สุดท้ายแล้วจึงเลื่อนสายตาไปที่น้ำเต้าสีดำนั้น น้ำเต้านี้มีรูปลักษณ์ภายนอกเป็นสีดำสนิท มีกิ่งก้านเรียวเล็กอ่อนนุ่ม ราวกับทำมาจากวัตถุดิบวิญญาณธาตุไม้ชนิดหนึ่ง ทว่าให้ความรู้สึกเย็นสบายขุมหนึ่งออกมาอย่างคลุมเครือ หลิ่วหมิงผลักรานรับรู้เข้าไปสำรวจด้านในน้ำเต้า มองเห็นศพเงินบินตนนั้นกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ข้างในและกำลังหายใจเข้าออก ราวกับกำลังฝึกฝนบำเพ็ญด้วยตัวเองก็ไม่ปาน สิ่งนี้อาจารย์ของข้าได้ส่งต่อให้ข้าว่ากันว่าท่านผู้เฒ่าได้รับมันมาโดยบังเอิญ จากการผจญภัยครั้งหนึ่ง เป็นเพราะภายในมีมิติของตัวเอง จึงถูกนำมาหลอมเพื่อใช้เป็นถุงใส่ศพหลอม เมื่อบุรุษชราแซ่เยี่ยนเห็นเช่นนี้ จึงเอ่ยอธิบายออกมา ที่แท้เป็นเช่นนี้ น้ำเต้านี้น่าจะมีที่มาบางอย่าง ข้าเองก็ไม่สามารถระบุวัตถุดิบออกมาได้ แต่ดูเหมือนว่าจะมีปราณหอยินที่บริสุทธิ์อย่างยิ่งสายหนึ่งบรรจุอยู่ด้วย การที่ระดับการบำเพ็ญเพียรของศพเงินบินของท่านก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วเช่นนี้ น่าจะเป็นเพราะน้ำเต้านี้เอง เมื่อได้ยินเรื่องนี้หลิ่วหมิงจึงกล่าวด้วยแววตาเป็นประกาย ที่แท้เรื่องเป็นเช่นนี้ เมื่อบุรุษชราแซ่เยี่ยนได้ยินดังนี้ แน่นอนว่าย่อมรู้สึกประหลาดใจคาดไม่ถึงสหายนักพรตเยี่ยน สิ่งนี้ค่อนข้างมีประโยชน์ต่อข้า ไม่รู้ว่ายกมันให้ข้าได้หรือไม่ ข้าขอเวลาชั่วครู่ และจะใช้วัตถุดิบหายากบางอย่าง เพื่อยกระดับการบำเพ็ญเพียรของศพเงินบินของท่าน ให้บรรลุระดับผลึกขั้นกลาง เป็นการชดเชย หลิ่วหมิงเว้นช่วงไปชั่วขณะ ก่อนเอ่ยถาม ในเมื่อสิ่งนี้มีประโยชน์ต่อท่าน ข้ายินดีมอบให้โดยไม่ลังเล แม้การยกระดับศพเงินจะยอดเยี่ยม ทว่าด้วยความแข็งแกร่งของมันในตอนนี้ ผู้แซ่เยี่ยนยังควบคุมได้ลำบากอยู่ไม่น้อย หากระดับการบำเพ็ญเพียรก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้น เกรงว่าผู้แซ่เยี่ยนคงไม่อาจกำราบมันได้อีกแล้ว บุรุษชราแซ่เยี่ยนขมวดคิ้วขณะเอ่ยตอบ สหายท่านโปรดวางใจ เรื่องการกำราบศพเงินก็ทิ้งไว้ให้เป็นหน้าที่ของข้า พรุ่งนี้เวลานี้ท่านสามารถมารับมันได้หลิ่วหมิงกล่าวด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย หากเป็นเช่นนี้ ผู้แซ่เยี่ยนขอขอบคุณล่วงหน้าแล้ว เมื่อบุรุษชราแซ่เยี่ยนเห็นสีหน้าที่เต็มไปด้วยความมั่นใจของหลิ่วหมิง ในใจจึงอดรู้สึกตั้งตารอคอยไม่ได้ ความแข็งแกร่งของศพเงินบินนั้น บุรุษชราแซ่เยี่ยนย่อมกระจ่างแจ้งยิ่งกว่าผู้ใด หากมันสามารถบรรลุสู่ระดับผลึกขั้นกลางได้ ต่อให้ต่อสู้กับผู้บำเพ็ญเซียนระดับผลึกขั้นปลาย ก็สามารถต่อสู้ได้อย่างไม่เพลี่ยงพล้ำ บุรุษชราแซ่เยี่ยนบอกเล่าสถานการณ์ในแผ่นดินวินชวนแก่หลิ่วหมิงอยู่อีกครู่หนึ่ง จากนั้นจึงกล่าวคำอำลาจากไป หลิ่วหมิงหลับตาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จึงสาวเท้าเข้าไปในห้องลับ ประกายแสงสีดำสว่างวาบ เซียเอ๋อบินออกมาจากถุงหล่อเลี้ยงวิญญาณ แววตาเป็นประกายวิบวับ ขณะมองดูน้ำเต้าสีดำในมือของหลิ่วหมิงอันใดกัน เจ้าชมชอบน้ำเต้านี้ถึงเพียงนี้เชียวหรือ หรือว่าเจ้าจดจำที่มาของสิ่งนี้ได้ หลิ่วหมิงเหลือบมองเซียเอ๋อแวบหนึ่ง ก่อนเอ่ยถามขึ้น เหตุผลที่หลิ่วหมิงเอ่ยปากขอน้ำเต้าจากบุรุษชราแซ่เยี่ยน ล้วนเป็นเพราะเซียเอ๋อได้ส่งเสียงทางลมปราณเข้ามาในห้วงความคิดของหลิ่วหมิงเมื่อครู่นี้ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันทว่าน้ำเต้านี้มีกลิ่นอายที่ข้าชมชอบอย่างยิ่งชนิดหนึ่ง ข้าสามารถสัมผัสได้ว่า หากให้ข้าเข้าไปฝึกฝนบำเพ็ญอยู่ข้างในนั้น ไม่เกิน 20 ปี ระดับการบำเพ็ญเพียรของข้าจะสามารถก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง จนบรรลุถึงขอบเขตระดับแก่นแท้ขั้นปลายได้ เซียเอ๋อกล่าวด้วยน้ำเสียงค่อนข้างหนักแน่น เมื่อได้ยินเช่นนี้หลิ่วหมิงก็รู้สึกประหลาดใจอย่างใหญ่หลวง เซียเอ๋อเพิ่งบรรลุระดับแก่นแท้ขั้นกลางได้เพียงไม่กี่ปีเท่านั้น นางถึงกับมั่นใจว่าจะสามารถก้าวหน้าไปอีกขั้นภายใน 20 ปีอย่างนั้นหรือ อย่างไรก็ตาม ด้วยความเข้าใจในอุปนิสัยของเซียเอ๋อหลิ่วหมิงมั่นใจว่าเซียเอ๋อไม่ได้โป้ปดแม้แต่น้อย ได้ ในเมื่อสิ่งนี้มีประโยชน์ต่อเจ้า ภายหน้าเจ้าก็เข้าไปฝึกฝนบำเพ็ญอยู่ข้างในนั้นก็แล้วกันหลิ่วหมิงสงบจิตใจลงและกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ หากระดับการบำเพ็ญเพียรของเซียเอ๋อสามารถก้าวหน้าขึ้นไปได้ ย่อมเป็นประโยชน์อย่างมากต่อหลิ่วหมิงเช่นกัน แน่นอนว่าหลิ่วหมิงย่อมไม่ขัดขวาง ขอบคุณมากนายท่าน เซียเอ๋อเผยรอยยิ้มปิติยินดีบนใบหน้าหลิ่วหมิงโบกมือไล่เวทออกมาหลายบท ทั้งหมดชำแรกหายเข้าไปในน้ำเต้าสีดำ มือของหลิ่วหมิงคว้าจับไปในความว่างเปล่า ศพเงินบินลอยออกมาจากน้ำเต้า และทิ้งตัวลงบนพื้นดิน ศพเงินบินพลันลืมตาขึ้น เมื่อเห็นหลิ่วหมิง ในดวงตาก็ฉายแววหวาดกลัววับขึ้น พลันกระพือปีกที่ด้านหลังกำลังจะบินหนีขึ้นไปบนท้องฟ้า ในเวลานี้เอง ก้ามยักษ์สีเงินข้างหนึ่ง พลันยื่นออกมาจากด้านข้าง และกดร่างของศพเงินบินเอาไว้ดุจสายฟ้า พลังมหาศาลขุมหนึ่งถาโถมลงมา ศพเงินบินไม่มีกำลังต่อต้านแม้แต่น้อย และถูกกดร่างลงบนพื้นอย่างแรง ในขณะเดียวกัน แรงกดดันทางวิญญาณอันน่าพรั่นพรึงขุมหนึ่ง ก็ตรึงร่างของศพเงินบินเอาไว้ ศพเงินบินตัวสั่นสะท้าน พลางมองแมงป่องยักษ์สีเงินที่ยืนอยู่ด้านข้างด้วยความหวาดกลัว ไม่กล้าขยับตัวแม้แต่น้อย เอาละเซียเอ๋อตรึงร่างมันไว้เช่นนี้แหละหลิ่วหมิงสั่งการคำหนึ่ง จากนั้นก็สะบัดมือ ศพของวิหกยักษ์สีดำตัวหนึ่ง ก็ปรากฏขึ้นบนพื้นดิน ที่แท้คืออสูรนรก ระดับแก่นแท้ที่หลิ่วหมิงสังหารไปในแดนนรกตัวนั้น จบตอน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ